สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ อู่เจรัตดานะคะ จุกกระเสาป้อม
อะไร
อะไร คุยกับแม่บอก
เอาถอยเพลง
เท่าไหร่ ฝนโอนเงินให้ยัง
หนูกำลัง
นี่เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องรายละเอียด ถังน้ำมันเลด ราวกันหมาเลด เปลี่ยนเป็นเลดค่ะ นี่ แคปเลดครอบล้อนะคะ นี่ พอคร่าวๆนะ ประมาณนี้ค่ะ
สอบเอาไปสอบเข้าอยู่มสุรินทร์อ่ะ
เราเรียนเก่งเรียนเก่ง
แต่ เรียนไม่เก่ง
ทรงผมเพิ่งตื่นนะนี่
โดนหน
สบายไหมแม่ไม่อยู่บ้านไม่มีคนด่า
เดี๋ยวเราก็
สบายนะ
คุยกับน้องป้อมนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู
สบายนะ
ตื่นตอนไหนก็ได้แต่ต้องตื่นเช้าเพราะว่าไปส่งปุ๊กลุกไปโรงเรียน
รถน้องฝนนะคะ ว่าจะทำตรงไหนบ้างเนาะ จะแต่งตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
เออกูไปทำน้องไหมนี่
5 โมง
เรียนเหรอสตึก
ไม่พยัก
อ๋อ
ไปรับอยู่ทางพ่อ
อ๋อ
ตัวมาส่งถึงทาง
อะไรแต่งเพียบ
ไม่เป็นไร
นี่
เราวิ่งงาน
เบาะ
รถนี่
ชุดขากระจก กันชน ครอบเลดครอบแคป สนใจติดต่อได้นะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะของน้องฝนก็จะเดิมๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาอธิบายพอคร่าวๆนะคะ ก็จะใส่ไฟหลังคาเพิ่ม LED เพิ่มอีก2ตัวให้เป็น10ให้มันเต็มหน้าค่ะ เต็มข้างบนนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม ตัว U ราวสปอตไลท์ค่ะ ไฟอีก10ดวง นาซ่าอีก นาซ่านี่จะใส่จอจานค่ะ เพิ่มอีก แน่นค่ะ แน่นนะคะ นี่ก็จะใส่ ตัวไหนวะ ใส่แคปเลด ใส่แคปเลดอีกค่ะ ใส่แคปเลด แคปเลด ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นเลดหมด แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ราวกันหมาก็จะเปลี่ยนเป็นเลดค่ะ เดิมๆทางร้านให้แบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มเป็นเลดพันคู่ละพันค่ะพัน ครอบล้อ ใส่ครอบล้อค่ะ แล้วก็ นาซาทางอู่ให้15อันค่ะนี่15ตัว อันนี้นี่เป็น เก่านอกหมดเลยนะคะอาดังบอก นี่ชุดแต่งเนี่ย ชุดแต่งนี่คือเก่านอกหมดเลยค่ะ มากับรถนะคะ ของน้องฝน แต่เพิ่มแค่ตัวนี้ตัวเดียว ที่ว่าทางอู่ให้นะ อันเดิมเดิมเดิมนี้มันมาเก่านอกหมดเลย นี่ก็เลด ก็ถังน้ำมันค่ะ ถังน้ำมันก็จะเปลี่ยนค่ะ ติดตามเลยนะคะท่านผู้ชม แจ่ม ว้าวๆแน่นอน แล้วก็จะมีบนท่อด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้องถามเจ้าตัวนะคะบนท่อนี่ เพราะว่าเราต้องไปเอาไปโอน วันศุกร์นี้ค่ะ บนท่อหรือจะใส่เทอร์โบอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของรถเนาะ วันนี้ก็มาดูให้พอคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ทางร้านให้ บังฝุ่น2นะคะ น้องฝนก็คือเพิ่มเงิน ซื้อตัวหน้าอีก 3,000 ทางอูให้นี่ ประมาณนี้ค่ะ นี่803เฮ้ย อู้แค่นี้ก็สุดแล้วน้องฝนเอ้ยนี่ ถ้าอยากสุดนะคะนี่ ชุดถังลมนี่จัดปีเนียมเลยเนาะท่านผู้ชม จวดแน่นอน อันนี้เขายังไม่ได้ล็อก กรองอากาศ ก็ต้องเปลี่ยนนี่เป็นเลด ถ้าอยากสุดนะเลด โอ้ยมาแล้วคนสวยมาแล้วเมื่อกี้นี้ ผมยังไม่ได้หวีนะคะเพิ่งตื่นค่ะน้องป้อม มาคันไหนโสดไปเราจะไปขายรถกันค่ะ โอ้ สุดแล้วค่ะสุดๆ คันไหนที่ยังไม่มีเจ้าของ ยะ สนมนะ เดี๋ยวเราจะไปขายรถกับน้องป้อมค่ะ จะเอาไปโอนวันศุกร์นี้คงทำไม่ทันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางร้านก็ติดส่งลูกค้าเหมือนกันนะ ต้องเอาไปโอนแล้วกลับมาแต่งใหม่ เนาะ ตอนไปโอนเราก็ต้องถอดออกเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราเอามาแต่งรอบหลัง มาเคลียร์กับ น้องป้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องรายละเอียด อะไรนี่ แกะอะไร
เดี๋ยวอันนี้ลอก
ทำตรงไหนนี่ ก็จอหายก็จอหายแล้ว ฟาดทิมกับป้าแล้วค่ะ <laughs> กระจกหายแล้ว ถอดออก ฝนตกเมื่อกี้ค่ะ หยุดแล้ว อันนี้พอคร่าวๆนะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มแต่งเนาะ แล้วก็นี่
ทำเลย ทำแล้ว ทำแล้วก็มืดตัวแหละ โอ้ยมีรถไหน โอ้ยรอแตกอ่ะ รอแตกแล้ว
กำลังจะแต่งค่ะ เดี๋ยวต้องมาติดตามไปเรื่อยเนาะว่า ทำถึงตรงไหนแล้วนี่ ต้องติดตามเด้อพี่น้องคอยกระลุ่นปั้นซื้อเลขแล้วค่ะ ตามคนขับเลยค่ะคันนี้แต่งตามคนขับนะ <laughs> ไม่ใช่แต่งตามคนซื้อ คนซื้อนี่ก็คือเลือกซื้อคันนี้แล้วแล้วทีนี้ก็ต้องตามใจน้องฝนเพราะว่าน้องฝนขับเนาะ จะแต่งแบบไหน แต่งมาแล้วจะสวยไหม ต้องรอเบิ่งเด้อค่ะ ต้องติดตามหมู่เจ้าต้องติดตามห้ามพลาดเด้อ ปันก็สิถ่ายให้เบิ่งคือจั่งลุงพลนั่นล่ะ <laughs> ก็รถคันนี้ของน้องฝนค่ะ ว่าสิ จวดสิจัดปานไหน สิงามบ่งามกะติชมกันเข้ามาได้ค่ะ อยากให้แต่งแบบใด คันอยากให้แต่งอยากจ่ายเงินนำก็บ่ว่าค่ะ แล้วแต่น้ำใจทุกท่านเนาะเอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ